กิ๊กนะคะสวรสทวีบรรจงศิลป์ค่ะเอ่ออยู่ CSI รุ่น สิบห้า ค่ะ
ค่ะ ชื่อนาวลิศราสารขวัญค่ะ อยู่เป็นนักเรียน CSI รุ่น สิบห้า เหมือนกันค่ะ
เอ่อตัวกิ๊กเป็นมา marketing อยู่ที่หลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ
ค่ะ เป็น ไอ ซี อยู่ อ่า บริษัทหลักทรัพย์ Trinity ค่ะ
ค่ะเอ่อเริ่มแรกคือเพื่อนแนะนำมานะคะมีเพื่อนที่เรียนอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็พอดีมีเวลาว่างอยากจะเอ่อฝึกฝนพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่ที่มันเกี่ยวข้องกับงานเราอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรื่องการลงทุนค่ะ
ค่ะ ก็ตามดรวิสิตมาค่ะ เพราะว่าก็เขาก็แนะนำมาให้เรียนเหมือนกัน แล้วก็มีรุ่นพี่ที่รุ่นก่อนๆเขาก็แนะนำมาให้เรียนเหมือนกันค่ะ
ค่ะเอ่อคิดว่าเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับการลงทุนที่ค่อนข้างครบเครื่องทั้งเอ่อไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงทุนแนวพื้นฐานแล้วก็เทคนิคอลนะคะรวมถึงลงทุนด้านอื่นๆด้วยอย่างเช่นพวกบิตคอยน์อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของที่สามารถ record สามารถเรียนซ้ำได้ด้วยอะค่ะรู้สึกว่ามันทำให้อย่างบางทีเนี่ย schedule เราอาจจะไม่ได้สามารถเข้าได้ทุกคลาสอะค่ะแต่เราก็สามารถมาเก็บในรุ่นต่อๆไปได้ค่ะ
แล้วก็ชอบที่มีการทำเคสค่ะ เพราะว่าแต่ละ แต่ละรุ่นเนี่ยก็มีการทำเคสที่แตกต่างกัน แล้วเราแล้วเราก็สามารถมาฟังมุมมองของแต่ละกลุ่มได้เหมือนกันค่ะ
สำหรับกิ๊กนะคะคือกิ๊กชอบเอ่อรู้สึกชอบบรรยากาศการเรียนแล้วก็ชอบเพื่อนร่วมคลาสก็คือชอบสังคมความเป็น CSI อะค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่า CSI เนี่ยคือด้วยความที่เขามีกิจกรรมที่มากกว่าการเรียนในห้องอะค่ะมันทำให้เราอะเป็นสามารถละลายพฤติกรรมได้ไปเรื่อยๆในตลอดเวลาสองเดือนจนรู้สึกว่าเหมือนมารู้ตัวอีกทีก็ผูกพันไปแล้วอะค่ะ
ค่ะชอบชอบความเป็นครอบครัวของ CSI ก็คือเหมือนแต่ละคนก็ไม่ทิ้งกันค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมเรื่อยๆอย่างที่พี่กิ๊กบอกค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
ค่ะก็จริงๆเอ่อถ้าเกิดเป็นคนที่สนใจเรื่องการการลงทุนอยู่แล้วนะคะคิดว่าหลักสูตรเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์อะค่ะเพราะว่ามันครบทุกทุกด้านนะคะมันไม่ได้เจาะแค่แบบหุ้นเพียวอย่างเดียวหรือเฉพาะสายพื้นฐานหรือเทคนิคอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากได้ความรู้แล้วก็อย่างที่บอกคือได้สังคมแน่ๆค่ะคือได้สังคมในที่นี้คือสังคมของการแบ่งปันช่วยเหลือกันก็คือไม่ใช่ว่าใครเก่งมาจากไหนนะคะแต่ว่าทุกคนเหมือนมาแชร์สิ่งที่ตัวเองแบบ มีประสบการณ์หรือรู้กันมาอยู่แล้วอะค่ะมันก็ทำให้เราได้เปิดโลกเปิดเปิดมุมมองอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเกิดถ้าเกิดให้พูดตอนเนี้ยก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรอบข้างอะค่ะมาเรียน CSI เหมือนกันค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่ารู้จักใครนะคะ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดคอร์สนี้ค่ะ จริงๆค่ะ